เอา มึงกล่องนะให้เขาให้เลยนะ
นะเอาอยู่มาจอบทายกันย่ำเพื่อมันแล้วเนาะก็ให้เตรียมตัวแล้วเนาะ
เออเอาเอาแม่แม่แม่เบิ่งกล่องแม่เขาอันนั้นเด้
เอฟ ซี เอฟ ซี
ตัวจริงนี่น่ะ
หนึ่ง สองสาม มีซ้ำพร้อมมาตอน ถ่ายไปเบิ่งได้บุญ
โอ้ ให้ได้บ่
ถ่ายแล้ว
ได้บ่ล่ะ
ไปครับ
เอฟ ซี ติดตามมาแต่ไทยกัน
ผมขออนุญาตให้ลง TikTok เลยครับ
ได้หมดได้หมดครับผม
ผมไม่เล่น TikTok
พอยังครับ
พี่ไทย
ไม่เนี่ย
สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบพ่อครับ บ่าวสกลคนสว่างคือเก่าครับ มื้อนี้เลิกงานแล้ว มื้อนี้กะอยู่กับน้องโอลีโอ
ครับผม สวัสดีครับ
อ่า ตอนนี้บ่าวสกลว่าสิไป ซื้อผักมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหมู ปัน ทีมงานเฮากินเนาะครับผมตอนนี้กะกำลังสิพากันไปช็อปกัน กะตอนนี้กะเลิกงานมื้อนี้เมื่อยบ่เฮ็ดงาน
เมื่อยครับ มือพองครับเนี่ย
โอ้โหพี่น้องมือ มือพองนะครับ นี่ประสบการณ์เป็นประสบการณ์ครับบ่าวสกุลนี่ด้านละพี่น้องมันด้านแล้วแตกแตกจนขั้นแตกละมือ ครับอ่ะบ่หลายมื้อนี้กะสิไป ซื้อผัก อ่าว่าจะไปซื้อถั่วงอก กะหล่ำ ถั่วงอกกะหล่ำ ประมาณนี้มีถั่วงอกกะหล่ำ
พร้อมไม่มีละ
ต้นหอม
อ่า
ผักชี
เนี่ย
โอเค ประมาณนี้ครับมาใส่ก๋วยเตี๋ยวว่าจะเห็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสครับ แต่มันสิใสให้วัวว่าจะเห็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส กะ แต่ว่าเป็นเส้นมาม่าครับเส้นก๋วยเตี๋ยวบ่มี ลมแห้งพี่น้องลมวีวีเลย ตอนนี้ กะ โอเคครับจังไรบ้าวสักคนบคอ ถ่ายเวลาขี่จักรยานแล้วกันเพราะว่าเห็นพี่น้องคอมเมนต์มาหลายว่าเป็นห่วงนะครับผมผมกะสิพยายามปรับปรุงแต่ละช็อตแต่ละช็อต ครับผมโอเค เดี๋ยวจังไรไปฮอตช็อป เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงโอเคครับไปเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำตาลให้น้าก่อน พอแล้ว เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวรอรอจ่ายนี่ก่อน เดี๋ยวพี่ไปดูน้ำตาลให้น้าแป๊บนึง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำตาลกันครับตอนตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในช็อปครับผม รอ น้ำตาล อยู่ใส่นอน้ำตาล นี่เลยครับน้ำตาลครับชูก้าน้ำตาลโอเค ว่า เท่าไหร่ เท่าไหร่ สิบหกโอเควันนึง โอเค สี่กรัมโอเค สี่บาท ถึงไหม มีป่ะ สี่บาทเก้าสิบอีกบาทหนึ่ง โอเค ใส่ถุงเลยใส่ถุงมาพี่ถือ โอเคครับได้ ได้สิ่งที่ต้องการนะครับ โอเค นี่ครับช็อปเนาะช็อป ครับ มีทุกอย่างครับผม โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วครับผมออกมาแล้ว กำลังไปครับผม ก็ได้ ได้อ่า เงินเงินยี่สิบเช็คครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้เบิ่งเงินยี่สิบเช็คเนาะ ก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม โอเค อ่าเงินยี่สิบเช็คครับผม ขออนุญาต กดไว้ก่อน บ่าวสกลก็ได้ กระหล่ำครับกระหล่ำหัวหนึ่ง อ่า อันนี้มาถือไว้ อันนี้เวลาซื้อดูดีๆเด้อ่ามันจะมีแบบผักบ้านเขาคล้ายๆกันเลย อ่า
อันนี้ของบ้านเราคือกัน
อันนี้ของบ้านเราอันนี้ผักซีพี่น้องผักซี แล้วก็ได้ ถั่วงอกครับผมถั่วงอก โอเค อ่าอันนี้ น้ำตาล น้ำตาลของ พ่อใหญ่ชัยภูมิท่านี้ฝากซื้อครับ ชูก้าถึงอยู่ดอก <laughs> โอเค อ่า คลิปนี้บ่าวโซนกาสิไป เห็ดก๋วยเตี๋ยวหมู อ่ากินแรงนี้ครับผมกาสิเป็นเส้นมาม่าเดี๋ยวบ่าวสกลสิเป็นคนลงมือเห็ด เป็นข้าวแรงมื้อนี้เนาะครับผมที่บ่าวสกลว่าจะเห็ดปัน ทีมงานกินข้าวพวกนี้ครับผมจะไหนกะ รอติดตามบ่าวสกลได้นะครับ ครับ ได้ที่แล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสบ่าวสกลครับผม อ่าตอนนี้บ่าวสกลกะสิไป ซอยพักครับผม โอเคครับตามมาเลยครับผม ครับ กะ มื้อนี้บ่าวสกลก็ได้ชวน อ่าเชฟต้นมานำแต่จักชิมาบ่ครับผมกับมาม่าครับเอาทุกรสเลยครับตอนนี้บ่าวสกลเอาทุกรสเลยแล้วก็บ่าวสกลไปเก็บผัก อ่าโหระพามาแล้วครับได้โหระพามา ครับผมบ่าวสกลไปเก็บอยู่ อ่า แคมป์อ่าเชฟต้นครับผมกาทางล่างนี่เป็นบักพริกครับผม ในบักพริกมากกะสิมาคั่วจักหน่อยพี่น้องคั่วจักหน่อยกะสิ กินกันละพี่น้องวันนี้ครับ หลายหลายคนกะประมาณกำลัง ทำภารกิจส่วนตัวครับอาบน้ำอาบท่าคุยกับลูกกับเมียเนาะครับผมตอนนี้บ่าวสกลกะ ว่างแล้ว ครับผมกะบ่าวสกลกะสีมา ซอยพักครับบ้านนี้ ซอยพักซอยมีแล้วกันโอเค จะไหนกะบ่าวสกลสิตั้งกล้อง ไว้ให้เบิ่งแล้วกันเนาะครับผมโอเคครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงครับผม เดี๋ยวตั้งตั้งไว้สูงแล้วกันเนาะครับผม ปึ๊บ ครับ
เคยเห็นยังเว้ย
อ้าวมาแล้วน้องนิโออ่า
สวัสดีครับ
ไอ้อยากให้ลวกเส้น ลวกมืดนี่เลย
เสียง ครับผม
ครับผมเพราะว่าไอ้ก็ได้ชวนพี่น้องมาหลายคน บ่าวหนองบัวเชฟต้นมาว่าเพิ่นสิมานำอยู่ อ่าสองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสองห่อเอาสิบสองห่อกันถ้ายังบ่พอเขาจะลวกไหม มามาเท่าไหร่
ตกใจปะ
โอเคอ่าวันนี้บ่าวสกลที่ ซอยพักแล้วกัน โอเคครับผม
ลวกเส้นลวกเส้น
เห็นหน้าปะอ่า ถ้าเห็นก็ถือให้ก็ได้ปะ ถือกล้องให้จักบาทก็ได้ถือมา ซูมมาอย่างก็ได้ อ่า ครับกะเดี๋ยวบ่าวสกลสีซอยพักครับ ตอนนี้กะ สมาชิกเขากะกำลัง ซอยเรือกันครับผมอ่าตอนนี้ให้ น้องลีโอ เป็นคนไปลวกมาม่าตอนนี้คนถ่ายคลิปให้ก็คือน้องโจ้ครับผมสีบุญเรื่องครับผม เมื่อนี้น้องโจ้สีพ่อเบ้าหนองบัวอีกรอบนึง ชวนเบ้าหนองบัวมาอยู่เนาะ มันก็ว่าสีมาอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงครับบ้าคนคอ หาถุงก่อน เอา ใส่นี่กันแล้วกันโอเค ก็มี ปลาทูนก็ไปซื้อถั่วงอกมาครับถั่วงอกมาแล้วกับผักเล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำใสพี่น้องเป็นสูตรบ่าวสกลนี่นะเห็ดมั่วๆไปใช่แล้วครับมีอย่างก็ใส่ไปครับผม มื้อนี้ กินข้าวแรงกันมีเมนูน่าจะ เมนู เมนูเดียวครับก๋วยเตี๋ยวเขานี่ละเอ้า ครับผมกินกัน อ่า เออแกะทีนี้แล้วก็ต้มน้ำแล้วลวกเลยลวกแล้วก็นั่นเลย โอเค
สวัสดีครับ
ซอยเหลือซึ่งกันแล้วกันครับตอนนี้ ทีมงานโฮ เขาเลี้ยง
มีซ้ำนี่แหละครับห้าคนพี่น้อง
อ่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาเบาพี่โลกมาแล้วครับเบา อ่าต้นทางพี่โลกมาแล้ว
สวัสดีครับ ต้นทางพี่โลครับผม
ครับ ฝาก
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผม
ฝากซองน้องนุ่งเนี่ยเด้อพี่น้องต้นทางพี่โลกลงระบบคลิป
เดี๋ยวผม เอ้ยยัง
ยังอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ผมไปทำธุระก่อนนะครับ
ไปไหน ได้ได้ได้
เดี๋ยวไปธุระแป๊บนึงครับ
ได้ได้ได้อะ
ครับเดี๋ยวผมมาใหม่ครับผมเดี๋ยวผมไปไอ
เดี๋ยว ธุระแป๊บนึง
ไปไปไอไปช็อปครับ
โอเคครับ
เพราะเมื่อกี้ก็จะฝาก บ่าวสกุลไปก็เกรงใจครับแกไปซื้อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมานะผมไปทำธุระก่อน
โอเค ได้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 
ไปที่ช็อปก่อน
ครับฮะแต่ละคนกับซอยเหลือกันแล้วครับยุ่งยังยุ่งยังกันมื้อนี่ นี่ละพี่น้องอบอุ่นดิผมว่าอยู่กันแบบ ฉันพี่น้องนะ มีอย่างกระเห็ดกันกินครับครับผม อ่า เอายื่นโหระพามาหน่อยโอเค อยู่นี่ก็จะมี โหระพาแล้วก็บักพริกนี่ อันนี้จะเอาไป ไปไปคั่วเฮาบ่มีอันไฟจี้เฮาจะเอาไปคั่วเอาแล้วก็คุยกับกะปิเนาะผมว่าเมนูนี้น่าจะโอเคครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกัน จะ จะได้ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้บ่าวสกลและทีมงานทุกๆคนครับผม กะ บ่าวสกลก็จะถ่ายทอดวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลเฮาเนาะว่าการเป็นอยู่เป็นแบบใดครับผมการเป็นอยู่การกินการอยู่การนอนเนาะการเฮ็ดงานครับผมหลายๆอย่างเนาะครับผมก็อยากถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม กะ ไผมา ไผอยากเปิดช่องเปิดหยัง บ่าวสกลก็ยินดีแนะนำทุกอย่างครับผมอยากเฮ็ดช่องอยาก หารายได้เสริมอย่างกะแนะนำครับผม กะโอเค พ่อใหญ่ใส่มาแต่ว่าพ่อใหญ่ใส่ไหม ไม่ใช่กลับไปธุระยังบ่มาอยู่ครับตอนนี้ พ่อใหญ่ชัยมาแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวถ่ายยาวๆเลยให้เบิ่งเลยมื้อนี้ พ่อใหญ่ชัย มาแล้วบ่ มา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 
โอ้เฮ็ดหยังกันนะ
โอ้กำลังสิพากันนี่ละก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะเส้นมาม่า
กินมาม่าบ่
แมน มาแล้วพ่อใหญ่ชัย
สวัสดีครับมาแล้วครับไปธุระครับเพิ่งกลับมาครับ
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวนี้ผมจะเอาไป้ล้างก่อน
โอ ทีมงานเฮ็ดหยังกันเนาะนี่นะ
ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าเขานี่ละเออ
แต่ก๋วยเตี๋ยวก็มีเด้อยากได้อยู่บ่
นี่บ่
มีมาม่าอยู่
แต่ว่าผมหมักมาม่านี่ละเอ้าผมลองมาม่าแล้วกัน
เอา มาม่าก็มาม่าตัว
อ่า
ปาดกินเบิดบ่
เออผมได้ชวน
ไผล่ะ
เชฟต้นกับเบ้าหนองบัว
เชฟต้น เชฟต้นมาแล้วมื้อนี้
โอ
เช้ฟต้นว่าจะถ้าว่างจะมาแต่เบ้าหนองบัวนี่
น่าจะ
มาเบ้าหนองบัวมาเพราะว่าเบ้าหนองบัวเราไปส่งเงินอยู่ตอนนี้
โอ้
อยู่
เงินออกเงินออกส่ง
พาราดิส อ่า
ยูทูบเบอร์
แล้วเราสิเลยมา
ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นด้วย
โอเค แมนครับมื้อนี้ร่วมตัวครับผมร่วมตัวพี่น้อง
ผัก โอ้ผักคือคักนี่
มื้อนี้จัดให้คักๆเลยมื้อนี้
มะเขือได้กินกับหยังนี่ตัว
สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับวันนี้มีแต่ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นครับ
ไอ้ ไอ้
<laughs>
บักบักเขือนี่ก็กินกับก๋วยเตี๋ยวคือกันบ่นี่
ว่าจะเอามาคลิปมาสละว่าจะเอามาสุบใส่กับปลาทู
ว่า ว่าเดี๋ยวกินกับก๋วยเตี๋ยวหัวแต่เห็น
โยเชฟต้นบอกว่ากินก็ก๋วยเตี๋ยวเลยนี่
เนี่ย
แมน โอ้ย
เอา เข้ากันอยู่ติ
ครับผม
เอาเข้ากัน
กะเอ้าบัดนี้ผมถือกล้องเลยกัน ผมให้ น้องโจ้ไปติดกระทะจักหน่อยน้องโจ้เป็นคนถือกล้องให้
เอาเชฟมาเชฟมาเชฟมาเชฟโจ้คน
สวัสดีพี่น้องกัน
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับให้น้องโจ้
ข้าทายกล้องครับเมื่อกี้นี่
เชฟประจำมันแคมป์ได้เลยครับนี่
ครับ
มาใหม่นี่โอ้เขาท่าได้ครับนี่
จะให้น้องโจ้ ติดกระทะอ่าลวก ลวกพริกเข้านี่แหละ
ครับฝากท้องน้ำมันหลายเที่ยแล้วโอ้เขาคักคักคักเขาท่าอยู่
แม่นแม่นวะ
แม่นแม่น
อืมครับอ่า
หน้าห้องไฟบ่เหรอ
อันอันนี้เอาเอาเข้าไปในเลยตัวนี้พอแหละน้ำซุปเฮาโอเคเฮาสิ ให้น้องโจ้เนาะครับเป็นคน เป็นคนเอาบักพริกมาด้วนหน่อยสินะให้มันติ้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ โอเค โอเค อ่ะนี่นะครับเมื่อกี้น้องโจ้ถือกล้องให้ให้เข้ากล้องกันวัดนี่
ติดแล้วครับติดแล้วบานไฟติดแล้ว
<laughs> โอเคนะอ่า เด็ดเด็ดเด็ดความบักพริกให้
อ่ะเห็นยังเห็นยัง
เด็ดความบักพริกนี่ละให้
เด็กคน
จ้ะให้
ได้ตัว
เอาให้น้องโจ้ไป
ไป
ไปเผานะกินกับกะปินะให้มาเผ็ดๆนะ
ไปเผาอ่ะ โอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้ว
ครับผม อ่ะนี่นะพี่น้อง
คุยครับ
ชีวิตแรงงานไทยเฮา
ซอยกันซอยกันพี่น้องซอยกัน
คุยกับกะปิเลย
จะได้กินกันไว้ๆเนาะ
แมน แมนแมน
มันจะค่ำก่อนเนาะ
ครับแมน
มันอากาศมันอาจจะ
หนาวจังหน่อย
เป็นลมเป็น
ก็คือบอกง่าย
หนาวเป็น เนาะ
ถ้าเฮาเฮ็ดพวกนี้แล้วแล้วกะไผมาเฮากะกินก่อนเลยมันบ่ได้เป็นกับข้าว
แม่น
มันเป็นมันเป็นมันเป็นก๋วยเตี๋ยว
ต้องรอกินนำกันนะ แมนก๋วยเตี๋ยวนะใส่ถ้วยไผใส่มันกินเลยครับ ครับ
มาทีหลังก็กินทีหลังครับ
แมนครับแมนเฮากะลวกสิ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวเที่ย
ไฟมันห่อนแล้ว
ได้ได้สามหน่วยนี่
โจไฟฮอนแล้วเอา
อ๋อ
ครับอาจังไดว่าทุกคนที่ท่าให้เบิ่งอีกเดี๋ยวว่าทุกคนที่ไปลวกเส้นมาม่าก่อนครับโอเคครับขอบ
ครับ
ครับบ้านนี้กะพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วพี่น้องบัดนี้ก็มากินข้าวครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเฮากะมื้อนี้ก็มีอ่าน้องมาเล่นน้ำครับผม
สวัสดีครับ
อ่า เอิ้นน้องแล้วกันเนาะครับ
น้องน้องครับน้องสวัสดีครับ
น้องโน้ตเนาะ ครับผมมาได้ยินว่าสิเมื่อวานแล้วเนาะ
ครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับ
โอ้ได้เวลาแล้วเอาห้าปีสามเดือนมายามพี่น้อง
มาเที่ยวมายามให้เอา ผลไม้มาให้
ของต้อนลูกบุญอ่ะ
ครับผม
เพื่อนเอาของต้อนมาให้ อ่าเขาต้องถามว่าใหญ่ใส่มีอย่างต้นเพื่อนเนี่ยพี่ พี่น้องมาหา
แอปสี่ก็พอใจแล้วครับ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
โอ้เป๊ปซี่ครับผม
เอ้า
นี่ก็เป็น
เอาเอาเด้อเอาเด้อ
หมู่ เบ้าหนองคายเนาะครับผม
ครับผมอยู่หนองคายครับ
ครับผมมา ไปมาหาสู้กันเรื่อยผมก็เริ่มจำได้แล้ว
มันฉุกละหุกนะการหายังให้บ่ทันแล้วเนาะมันค่ำแล้วเนาะ
ครับผม
มาเล่นมายามกัน
เก็บสิไปเก็บผักเก็บหยังก็ไปบ่ไปบ่ทันนะ
เมียน
เออ
โอเคครับเอ้า
เที่ยเที่ยหน้าก็จะค่อยไปยามเพิ่นใหม่
อืม
โอเค อ่ะมื้อนี้กะโอ้เมนูรังสรรค์ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องพูดนะ
เออ
เป็นบักพริกคั่ว
ขัวตะกะเตียน
แล้วก็มีถั่วงอกอ่ามีโหระพา มีกะหล่ำ
ต้องกินโชว์ความ
มีผักชี โอ้หลายอย่างพี่น้อง ผู้ที่สิมา
อืม
รังสรรค์เมนูก่อนก็คือ
ขอซื้อไปนะครับ
เบ้าพี่โลกครับผมอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งฝีมือก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเอาซ้อนมาชิมก่อนอย่าเพิ่งเอาลง
กินแล้วก็ เฮ็ดด้วยกันนี่
เดี๋ยวซ้อนมาชิมน้ำซุปให้อันเบ้าทุกคนก่อน
ธรรมดานะเป็นหมื่นเป็นแสนกันเลย
ผมแฟนคลับสองพันกว่า YouTube นะ
มา โอเคเอา เดี๋ยวให้
แล้ววันนี้ผมบ่ได้อัปเดต
น้องต้นพี่โลกชิมน้ำซุปก่อนเบ้าทุกคนก็ยังบ่ชิมอยู่เป็นไงรสชาติจะเป็นไง
รับแล้วบอกผมส่งไปแล้ว
อืมมีการหลับตาด้วยพี่น้องเอ้ยคือเดี๋ยวเทียบพี่น้อง โอ้ยคือ
คิดถึงเธอ
โอ้ย มีอย่างน้อบัดนี้เนาะ
อุ้ย
หนักหนาวิดีโอ
น้ำซุป
เอา บอกแล้วคือว่า
น้ำ น้ำซุปอร่อยครับน้ำซุปอร่อยครับ
โอเค
เพราะว่ามี
เอา
ครับผมแอดไปละถ้ามีอย่างกับจังโทรมาเด่น
สมุนไพรใส่นิดนึง
ไม่ใช่ไหมล่ะ
น้อง
โอเคเอา
โอ้
เอาก้อนหมูเอาให้ต้นพี่โลก
เดี๋ยวติด ติดแนะนำไอ้คนอยู่หัน
นำก้อนหมู โอเคคร
ไว้เพิ่นนิสัยดี
ับ นำตัว
รู้จักกันไว้ดีน้ำอยากกิน
หิวละ อ่าโอ้เดี๋ยวพริกป่นอะไรเรามาแบบพริกป่นแล้วก็หอมเจียวเรามาตั้งแล้วก็ปรุงกันเลย น้ำตรงน้ำตาล
นิดหน่อย
เพราะว่า
บางอย่างก็บ่ได้ซื้อมาเด้
เมนูนี้เรา
นิดหน่อย
ถ้าเราอยากกินเราก็
รอกันไม่ได้นะต้องกินเลยเด้
ได้หลายกว่านี้
นิดหน่อย
นั่นแหละ
อืมชี โอ้ยภูมิพยายามกูมีอย่างต้น
<laughs> มาเล่นน้ำกันครับมาเล่นน้ำกัน
ครับ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันก่อน อ่า
ยังจะกลับแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งกินไปกันตั้งไหนก่อน เออ น้องโจ้ใส่ถ้วยก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับ
อืม
เป็น
โอ้ยมันน้อยโพดฉันว่าอะไร
บดรุ่นบดครับผม
มาม่ามีตั้งหลายไหม
แต่ว่าก็สิเอา
เอากินข้าวกันหน่อย
โอ้ยสิกลับทำไมเนี่ยครับ
อ่า
เอาได้ปะเนี่ยผมกลับแล้วเนี่ย
เอาครับขอบคุณหลายครับผมโอ้ยมาต้อนมา
ครับพี่
ครับ
ยาม
โทรมาเด้อพี่ปะโทรมาหาเด้อโ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
โอเคโอเคครับผม
ทรมาเด้อ ถ้าว่างโอเคครับ
ขอบคุณเลย
ขอบคุณหลายๆครับโอ
ครับผม ครับครั้บ
ยมาต้อนมายามผมมีอย่างฝาก
ครับ
ถ้าเขาทักหากันก่อนก็สิได้พักได้มีต้อนอยู่
แมนแมน
โอ้ย
ทักมาพี่ทักมา
ครับเอามื้อหน้าจะว่ากันเนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ อ่าวันนี้ เอาจัดไหม เดี๋ยวอ่า
อู้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเลยเอาเลย
ไปไปไปยกหม้อลงมาเลยก็ได้ยกหม้อมาตั้งนี้ เออยกหม้อมาตั้งแล้วก็กินเลยนะจัดเลย
อุ้ย
ผมจะถ่าย คลิปให้
แก้วอะไรเนี่ยเอาตัว
เอาเจ้าเจ้าเถอะผมแม่งแกอยู่พี่
อ๋อหลบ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 เด้อหลบเด้อหลบเด้อ
เอากลางเลยตั้งกลางเลยต้นเอานี้ไป
มันสิบ่ไหม้บ่
ไม่ไม่ไม่ไปเลย
บ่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 
ไม่มีปัญหา เอาพี่น้อง
อ๋อ
ตอนนี้กะ
สิ้นไหม
โอ้ว้าวว้า
โอ้ยท่านใดอันนี้
เทเลย
มาพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวสูตรบ่าวสกลครับก๋วยเตี๋ยวหมู
เซลเซลเซล
ทักทีเป็นทางไหน เสียบบ่เสียบก็สิให้พี่น้องเพิ่นเป็นคนการันตีแล้วกัน ครับ โอเค ตักเด้อตักเด้อตักเด้อ
ลงไปไป
บ่
บ่บ่แม่นเคยไหมเด้อตักเด้อตักเด้อ
บ่เอา
นำเลย เอา
นี่เด้อ
ให้
น่าเห็น
เอาอันไหน
ให้ไอ้บ่าวพี่โลกนำไปก่อน
บัก ฝ้าปิ้นบ่
อืมโอเคครับ
เดี๋ยว
กด กดตัวขึ้นตัวบน มาพี่น้องมานี่บ่าวทุกคน ให้ทีมงานเขากินแล้ว บ่าวทุกคน นำก่อนบัดนี่มักพริกครับ
อืมนำเลย
อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เสียงเขาดังเด้อกินในเขาไง
อืมว่านะ
ถึงก็ดังด้วย แซ่บดีเลย
แซ่บน้อง
อ๋อ เขาไม่ได้กินเป็นใบครับเนี่ยเขากินเป็นกิ่งนะครับนี่
ต้นทางพี่โลกก็ว่าไป
นี่ครับ มึงครับคำบักไงนะโอ้ย
อืม ครับ
กันมาสูตรได้สูตร เนาะเส้นตีเขาดังปุ๊บนี่เว้ย น้ำตาแตกนะครับเล่านี่จากอัน จากกิ่งนะ สุดเอาสุดเอาดอก มานี่ เอาเป็นกิ่งเลยครับเป็นกิ่งเลย โอ้ย ตุ๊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 
ใส่พริกจังเลย
ปิปาดจังไงโอ้น้ำใส่เบิร์ดนั่น
อือหือมาตั้งกับอันโรคไตทำหาแล้วครับพี่น้อง
อืม อืม
ยกขึ้นก่อนใช่ยกขึ้นก่อน
ปาด
เอาเลยนี่
หนึ่งสองสาม
ไปทางคุณรู้มา
โอ้ยไอ้บ่าวเจ้าจะกินคำใหญ่เด้อมันเข้าจมูกเด้อครับเด้อ เป็นห่วงนะ เอฟ ซี เป็นห่วง มันมันนี่คือคือลอยวะ
ไม่ไม่ทู่มีไม่ทู่ไม่บ่มีไม่ทู่
โอ้ยมันนี่ไอ้บ้าวเขาลอยวะมันนี่วะ อืม มันนี่คือ
ส่วนได้ของในเมืองเนาะได้เปิดหูเปิดตาเนาะ
อืม ผมว่าตั้งแต่ผม
มันหนาวหนาวเด้ข้างนอก
ผมรู้ว่าตั้งตั้งแต่ผมเจอไอ้บ่าวนี่มันนี่หล่อสุดแล้วครับมันนี่
อือ
อืม
ในร้านเงินเมื่อกี้เนี่ย ก็บอกม่วนนะ
ไงพี่สู้ยิ้มเลย
อยู่ว่าเบิร์ดตลอดตอนออกมาเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
บอกคนให้แล้ว
โอ้เป็นยังครับ
เจอบักโดดไปสองมากพี่น้อง
หวาน หวานลูกโดดแล้ว
อ่ะ บาตุนกะทิขอปิดคลิปแบบเรื่องเนื้อกัน เพราะว่า เรา
เผ็ดแล้ว
เพิ่นแล้ว ให้แล้วพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศ ทีมงาน ปัจจุบันนี้คาดอยู่ เชฟต้นครับไปเก็บผักเก็บมีเพิ่นกะว่า
ยังไม่เลิกงาน
แมนเพิ่นไปไล่งัว
เหมือนอยู่บนเขา
ครับผม ครับ ก็เลยอยู่กันซ้ำนี้ครับทีมงานก็เลย จากไหนบ้างทุกครับ ขอขอบคุณหลายครับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้บ่าวสกลและทีมงานครับผม อ่าสิ่งใดที่ บ่าวสกลปรับปรุงได้บ่าวสกลก็สิปรับปรุงครับผมทุกคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ พยายาม ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมแต่ว่า ช่วงนี้ก็งานหลายแน่นอนครับผมก็อาจจะ บางอันก็สิบ่ได้ตอบบาง คอมเมนต์ผมอาจสิบ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยนะครับผม แต่ก็เอ้า ลาไปด้วย
หลายเติบ
คำใหญ่ๆสักนะลาไปด้วยคำใหญ่ๆสักสามคำนึก
คำใหญ่อยู่
สามคนเท่านี้ละเอ้า
เอา
เอา
ใส่ตะพริกอันนี้ก็เผ็ดหน่อย
ครับผมเอานี่แหละครับ ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับเราไปให้เยี่ยมกัน ครับเนาะ ขอลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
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 เดี๋ยวเดี๋ยว คนไทยคนไทยคนไทย
สวัสดีครับ
อ่าเจ้า อ๋อครับป่านนี้ คนกินอิ่มแล้วพี่น้อง เหลือน้องแมวป่านนี้ น้องแมวเหลืออยู่
อันไหนครับอันไหนเรือมา
โอ้ยให้
ใส่มาใส่
บอกว่ามันเผ็ดนะ เอาทำนี่ล่ะ
ส่วนมาขอแจก
ผมเห็นไว้แล้วผมคนแล้วครับ
บ่
<laughs>
โอ้โห นี่ครับ อาหารของ
เอาปลากระป๋องมาให้อีกหน่อยปะ เอาเนาะไว้ครับหน้าเนาะ ได้เกลือทุกมื้ออยู่
อันนี้หลายแล้วหลายแล้วโอ้เพียหมูเต็มเลย
ไป ไป
ข้าก็เก่าเราพูดไปขาดแต่ลูกชิ้น
นี่แหละ
เนี่ยบ้านของใคร
คน คนอิ่มแล้วกะเหลือแมวบ่นี่
เกี่ยวลูก เกี่ยวลูกบ้านของใครกันแบบนี้พี่น้อง ออกไปให้หลายหลาย
เอ้า ก็ย่า บอกนะดิว่า สมาชิกใหม่มีอีกสองตัว
สองตัว
สองตัวนะ
มา
คลอดอีกแล้วสองตัว
ตัวของของผู้ใด
ไม่รู้ว่าของใครแต่ว่าอยู่ใต้ตู้เย็น
ของ น่าจะของอืม
อ๋อ
นี่ไม่ไหม เห็นหัวไหม
นี่นะนี่
มาอีกแล้วสองตัวบ้านของใครลูกลูกสาวเจ้าอัน
มาแล้ว
เฮ็ดอันเพิ่มภาระให้ข่อยอีกแล้ว สองตัว
ไป เกี่ยวแมวจักหน่อย
ปะปะปะปิ้ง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 
มืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ มันเป็นเรื่องแบบ
เอาเอาเดินนี่ละหน้านี่
กระบะไปเลยเนาะ
นี่ละนี่นะ
นี่สดน้ำมาที่ลง
นี่เนี่ยตรงนี้หน้านี่ เดี๋ยว สมาชิกเทเลย
มันเหมือนบ่ได้กวาดแล้ว หนึ่ง สอ
เอ
ง้
ย
เอาพี่น้องเอ้ย
เอาสามกล่องไปเลยเอา เอาซี่ไปเลยเออ
สี่กองสี่กอง
ให้กินอิ่มหนำสำราญเลยมื้อนี่เอา
โอ้ นี่พี่น้อง
มืดเนเด้อครับพี่น้อง
ครับ เอา
นี่แหละ
กินบ่
ไม่ใช่
อาหารเบิดเด้อครับพี่น้อง
อืม
ได้เลยได้ต้มข้าวอัน
ข้าวเจ้า
ใต้น้ำอันซุปอัน
อืม กินที่เก่า
ก๋วยเตี๋ยวให้
ครับ
กินครับ
เช้งอยู่ใส่เช้งนี่เด้เด้ลูกหักอันบ้านของค่ายนี่มาแล้วนี่
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวบ่าวสกลเด้อพี่น้องเบิ่งดู
โอ้ย
เบิ่งดูแมวสิอัน
เนี่ยสิกินบ่ไปดิ
กินอยู่ดอก
อ่า
เข่งเอาไว้กินน้ำเขาอยู่นี่
เนี่ยเช้งกันเลย
บ้านของใครอ่ะ
เออ ลูกบอลของใคร เอานี่ละ ครับสมาชิก
เป็นสิบสี่แล้วมาอีกสอง
กินคำเนี่ยเนาะมื้อนี้เนาะ
คำเนี่ยไฟก็มีพี่น้องเอานี่ละชาติแต่มันก็จากย่านเนาะถ้าเขาเอาไฟสาดตามมันเนาะ โอเคครับนี่แหละครับเอาอิ่มแล้วเขาจังมาให้อาหาร
ก็ ซอยเหลือได้เท่าที่ที่ซอยเหลือได้เนาะพี่น้อง ครับ มันก็ อยู่น้ำเฮาเนาะก็ ซอย
มันก็มีชีวิตด้วยกัน
ให้นะ
แมน
ครับ
มันมีชีวิต
อยู่น้ำเฮามาหลายปีตั้งแต่พญาไทภูมิมาตั้งโตก็ได้
แมน ครับผม
ครับ
โอเคครับอ่ะขออนุญาตจบด้วยคลิปนี้แล้วกัน
ดูแล
ครับผมอ่ะเหลือแมว
ครับ
ครับผม